สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้อยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Ultimate Tag Game ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แบบนี้เป็นแมปเกี่ยวกับแบบเหมือนแบบวิ่งไล่แปะนะครับ แล้วคือมันก็จะมีโหมดหลายโหมด ตอนนี้ผมเพิ่งเข้ามา ผมเลยยังเล่นไม่ได้ ตอนนี้มันอยู่ในโหมดระเบิดอยู่นะครับ แล้วก็ต้องรอจนกว่าจะนี่นะครับ รอจนกว่ามันจะจบเกม แล้วก็ไปเริ่มตาใหม่นะครับ แล้วผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่รู้คือแบบนี้ถ้าแบบมันจะมีบันไดอยู่ ถ้าเรากดกระโดดรัวๆมันจะมีท่าพิเศษของแบบนี้ด้วยนะครับ แต่บางทีผมกดกระโดดบางทีมันไปโดนปุ่มตัว B ก็คือร้านค้านะครับ แบบนี้นะครับ ด่านที่ผมชอบเล่นที่สุดก็คือด่านราชานะครับ คือด่านราชามันจะเป็นแบบ คือจะมีบางคนที่แบบจะได้หัวราชาแล้วคือคนที่แบบได้เป็นแบบชาวบ้านก็ต้องไปแย่งหัวราชามาโดยการวิ่งไล่ตามแล้วก็แปะ ถ้าแปะได้ปุ๊บก็จะได้หัวราชาพอได้หัวราชามาแล้วก็ต้องหนีจากคนที่เป็นชาวบ้านนะครับ คือราชาคนที่โดนแปะแล้วก็จะกลับกลายเป็นชาวบ้านนะครับ ผมเล่นโหมดราชาทีไรผมก็ตอนเริ่มเกมผมก็ไม่เคยได้เป็นราชาเลยนะครับแล้วด่านที่คนเลือกเยอะที่สุดก็จะเป็นด่านที่ทุกคนจะได้เล่นนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นด่านติดเชื้อนะครับ ผมได้เป็นนักวิ่งนะครับ คือผมจะบอกเกี่ยวกับโหมดติดเชื้อนะ คือโหมดติดเชื้อจะเป็นแบบไอ้นี่นะครับ คือมันก็จะมีคนที่ได้เป็นซอมบี้ คนที่ได้เป็นซอมบี้ก็ต้องไปแปะคนที่เป็นนักวิ่งนะครับ แล้วคนที่เป็นนักวิ่งก็ต้องไปแปะซอมบี้ พอซอมบี้แปะ นักวิ่ง แล้วนักวิ่งก็จะกลายเป็นซอมบี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครเล่นในคอมก็คือวิธีแบบปรับหน้าจอให้มันเป็นแบบ first person ไม่ก็แบบซูมหน้าจอให้เห็นตัวเราเองนะ ให้กดปุ่ม Z นะครับ แต่ในมือถือผมไม่รู้นะ ว่ามันทำยังไง เพราะผมไม่ได้เล่นในมือถือ แล้วผมมีเทคนิคที่แบบตอนลงไปข้างล่างมัน วิ่งไวนะครับ ให้แบบถ้าในคอมให้กด C นะครับ มันจะเป็นการแบบถ้าอยู่เฉยๆถ้าแบบวิ่งปกติมันก็จะแบบเป็นการสไลด์นะครับ แต่ถ้าตกลงมาจากที่สูงแล้วกด C มันจะเป็นการไอ้นี่นะครับ มันจะ แบบ หมุนตัวลงมานะครับ จะให้เร็วกว่าคนที่แบบโดดลงมาเฉยๆนะครับ มันจะเร็วกว่า ตอนนี้ผมก็ต้องหนีซอมบี้ข้างล่าง อู้ไม่โดนด้วย อู้ เอา เกือบ เฮ้ย ซอมบี้ ติดอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ เอาเรียบร้อย ผมได้เป็นซอมบี้แล้ว ผมก็ต้องไล่แปะ คนอื่น เดี๋ยว โอเค ผมคิดว่าผมควรปรับเมาส์ให้ไวนะ เพราะเมื่อกี้เมาส์ผมจะ ตก แผ่นรองเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ด โอเคเร็วขึ้น คนนั่น ผมเล็งคนนี้ไว้ละ ไม่โดน เอ้า เมื่อไหร่ผมจะแปะเขาได้เนี่ย ด่านที่ผมชอบเล่นนะครับ จะเป็นด่านนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวทำไมมีแต่คนเลือกด่านนี้ไม่ชอบเล่นอ่ะอยากเล่นด่านนี้ Winning Map แมปที่ชนะ แล้วมันก็มาเริ่มด่านใหม่นะครับ โอ้ย เพนบอล โอ้โห คือด่านเพนบอลนะครับ หรือว่าด่านตรงกลาง ด่านตรงกลางคือมันจะแบบโอกาสที่จะมาคือน้อยมาก คือแบบผมเจอแบบโอ้โห ผมเล่นมาตั้งนาน ผมเคยเจอแค่แบบ แค่ไม่กี่ครั้งเองอะ 2-3 ครั้งอะ ครั้งนี้ก็เป็นน่าจะเป็นครั้งที่4ไม่ก็5นะครับ แต่สรุปก็ได้โหวตติดเชื้ออยู่ดี แล้วคือมันเคยขึ้นมาให้ผมดูประมาณน่าจะ4ไม่ก็5แล้วผมเคยได้เล่นแค่1ครั้ง โอ้โห คือแบบ มีคนเลือกอยู่นะ แต่ว่าด่านที่มาคู่กับด่านเพนบอลมันแบบน่าเล่นกว่าเพนบอลไง แบบตอนนั้นก็แบบราชา ด่านราชาคือแบบ เป็นด่านที่สนุกที่สุดสำหรับผมแล้วอะ เดี๋ยว แล้วคือแบบมีแต่ อุ๊ย ซอมบี้ คือตอนนั้นผมเล่นกับเพื่อนผมเล่นโหมดติดเชื้อ แต่ว่ามันจะมีแบบหมอด้วย เพื่อนผมได้เป็นหมอ พอผมเป็นซอมบี้ เพื่อนผมไม่ยอมช่วยผม แต่ไปช่วยคนอื่นแทน ซอมบี้ ดีนะที่เขา AFK ถ้าไม่งั้นผมโดนแปะไปแล้ว เปียกหน่อย ตอนนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้เป็นซอมบี้นะครับ แต่ผมคิดว่าผมก็ใกล้เป็นแล้วแหละ โอ้ ข้างหน้าผมเลย ผมสงสัยมากคือเขากดพิมพ์กันยังไงอ่ะผมพิมพ์ไม่ได้อ่ะ คือของผมคือมันซ่อนเมาส์ตลอดเลยอ่ะ คือตอนแบบกดจะซื้อร้านค้าไอ้ ปุ่มคุยกันมันก็หายอ่ะ แล้ว ตอนกดเมนูมันก็ไม่มีให้พิมพ์อ่ะต้องพิมพ์ยังไงอ่ะทุกคนบอกผมหน่อย ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะ ขอแบบวิธีในคอมนะแต่ถ้าวิธีในคอมเหมือนวิธีในมือถือก็บอกผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมแอบตรงนี้มันจะเนียนไหมโอ้ไม่เนียนไม่เนียน เอ๊ะผมลืมไปคนที่เป็นซอมบี้คือเขาจะเห็นตำแหน่งว่า นักวิ่งอยู่ไหน ผมยังไม่ได้เป็นซอมบี้เหลือแค่20 กว่าวิ ตอนนี้ก็จบลงแล้ว ผมอยากให้ในคลิปนี้ผม เล่นโหมดราชามากเลยผมกะไว้ว่าคลิปนี้น่า แบบจะยาวมากกว่า20 นาที โอ้โอ้ เกือบโดน เย่ผมชนะ เย่ ทำไมเซิร์ฟนี้มีโหมดฆาตกรเยอะจัง คือเซิร์ฟนี้เฮ้ย ไม่ใช่โหมดฆาตกรธรรมดาด้วย อุ้ยผมเป็นฆาตกรด้วย ครั้งแรกเลยที่ผมได้เป็นฆาตกร ผมรู้สึกว่าการเป็นฆาตกรรู้สึกว่ามันง่ายแฮะ <laughs> การเป็นคนหนีมันยาก เพราะว่าคือ ฆาตกรมันจะวิ่งเร็วกว่าแบบ นักวิ่งประมาณ2 เท่า โอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเลย วิ่งแซงเขาอ่ะเมื่อกี้ โอ้ รู้สึกว่า คือ เอ้าเขาหายไปไหนแล้วอ่ะ ไปไล่คนอื่นก็ได้โถ โดดตามเขาไม่ทัน ผมเล็งคนข้างหน้าผมไว้แล้ว เล็งคนนี้ดีกว่า เรียบร้อยโดนอีกหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ป่วยอยู่นะครับเป็นไข้หวัดธรรมดา แต่ก็ยังเล่นเกมได้อยู่ปกติ แค่แบบมีน้ำมูกนิดหน่อย แล้วก็แบบรู้สึกแบบไอนิดหน่อยครับ เรียบร้อยโดนอีกหนึ่ง ผมเล็งเป้าหมายแล้วคนนั้น เดี๋ยวทำไมตียากจังคนนี้ เมื่อไหร่ผมจะตีเขาได้ โอ้ไม่ตีเขาละตีคนอื่นดีกว่า เดี๋ยวทำไมเขาเร็วจัง คือฆาตกรวิ่งช้ากว่านักวิ่งเหรอ คนหลังๆผมเริ่มแปะไม่ได้แล้ว ไม่โดน ยัง ไม่โดนได้ยังไงอ่ะ เมื่อกี้ผม แปะเขาเต็มๆเลยเนาะ โอเค โดนละ คนนี้ อุ๊ยมันจะหมดเวลาแล้ว ไม่นะ เอาด่านนี้ นี้ดีกว่า เดี๋ยวทำไมมีแต่คนเลือกด่านนั้นอ่ะ เป็นด่านที่ผมไม่ชอบที่สุดเลย แต่เซิร์ฟนี้เขาชอบฮะ แต่ถ้าเป็นโหมดราชาโหมดนั้นสนุกแต่ถ้าไม่ใช่โหมดราชาโหมดนั้นก็ไม่สนุกสำหรับผมอะนะ อ่ะฮะ ฮะ อ่ะ เอาฮะ อะไรอ่ะ ฆาตกรอีกแล้ว ฮะ ผมตาย เดี๋ยวผมไปเกิดตรงนู่น แล้วผมตายเลย เอาอะไรอ่ะ ตอนนั้นที่เพื่อนผมเล่น โหมดนี้แล้วก็ด่านนี้อ่ะ แมปนี้แล้วก็แบบด่านนี้ด้วยอ่ะ คือเพื่อนผมก็เป็นเหมือนกันอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวผมได้เกิดใหม่ด้วย โหมดที่เขียว ผมไม่ชอบเลยฮะ อูจิ ร่อน หอด หอด แล้วโหมดนี้ผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยแบบ ไม่ได้เล่นบ่อยจัดเลยอะ ได้เล่นแค่แบบ ครั้งสองครั้ง เพราะที่มันแบบ ที่ผม เอ๊ะ ฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผม โอ๊ย อุ๊ย โดนเขาฟาด จริงๆเราต้องฟาดเขา แต่เราโดนเขาฟาด คือ ผมคิดว่าผมวิ่งเล่นไต่ขอบตรงนี้ดีกว่า อ๋อ ร่วงอีกแล้ว ต้องขึ้นใหม่ เดี๋ยว คือด่านนี้มันจะมีแบบการโหนอยู่ โอเค โอเค ขึ้นมาได้แล้ว เอาร่วงอีก โอ้โห แล้วก็ต้องขึ้นไปใหม่ใช่ไหม โอเค อะ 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 โอ้ โอ้ย โอ้ย บันได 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 เรียบร้อย ผมตาย แยกล่าง ได้เวลากด G รัวๆ เผลอกด B นี่คือกองศพของผมเวลากดอีก ผมกด G อย่างยูอะ เอ้ย อย่างยูอะไร อย่างรัว <laughs> ลิ้นผมเริ่มพันแล้ว มาอยู่ตรงนี้มันต้องกระโดดด้วย โอเค ไม่กระโดดแล้ว กดตัว G รัวๆ ASMR ตัว G นะครับ โอเค อู้มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ วิ่งเล่นดีกว่า ไม่มีอะไรทำ <laughs> ไม่มีอะไรทำ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนฟังเสียงตัว G บนปุ่มคีย์บอร์ดผมใหม่นะครับ โอเค ต่อไปทุกคนอย่าลืมเบาเสียงนะกำลังจะมีเสียงที่ดังมากเกิดขึ้น ผมเตือนแล้วนะ ให้เบาเสียง โอเค เพิ่มเสียงกลับมาเป็นเสียงปกติได้ครับ ตอนนี้ผมไม่มีอะไรทำมากเลย แบบนี้เล่นไปเรื่อยๆ เหมือนตัวเองเป็น speedrunner เลยอะ อึบอึบอึบ ตรงนี้ แล้วก็กดตัว G รัวๆ แล้วทุกคนก็เตรียม แล้วตอนนี้ทุกคนก็เบาเสียงมือถือไม่ก็คอมอีกแล้วนะครับ แบบป้าเบาเลยนะครับ เพราะว่า โอเค ปรับเสียงมาเป็นเหมือนเดิมปกติได้ครับ ทุกคนได้ยินผมใช่ไหม ไม่ใช่ว่าทุกคนปิดเสียงนะ ไม่เอานะ ละก็คิดว่าระเบิดมันทองทองสรุปราชา ทีมสวาป ผมคิดว่าผมเริ่มเหนื่อยแล้ว ไม่ได้เหนื่อยสิ ผมเริ่มปวดหลังแล้ว โอเค ทีมสวับโหมดของทีมสวับนะครับ มันก็จะเหมือนคลาสสิก คือผมอธิบายของโหมดคลาสสิกก่อน คือมันจะมีทีมสีฟ้ากับทีมสีแดงนะครับ คือในโหมดปกติคือ ถ้าเราได้เป็นสีแดงเราต้องไล่จับสีฟ้า แต่ทีมสวัสดคือมันจะสลับทีมก็คือแบบสีฟ้าต้องไล่จับสีแดง แล้วสีแดงก็ต้องหนีสีฟ้านะครับ โอเค ผมได้เป็นสีแดงละ ต้องหนี ฮะ เดี๋ยวผมก็แปะสีฟ้าได้เหรอ ฮะ ผมเพิ่งรู้เกี่ยวกับโหมดทีมสวับสีแดงก็สามารถแปะสีฟ้าได้ ว้าว คือถ้าเป็นแบบเซิร์ฟที่มีคนอยู่เยอะๆนะ คือแบบ โอ้โห วิธีโหมดปั๊มเหรียญ โหมดปั๊มเหรียญเลยอะ คือได้เหรียญโคตรอย่างเยอะเลยอะโหมดเนี้ย ถ้าแบบแปะคนได้เยอะๆอะนะ เรียบร้อย ผมกลายเป็นทีมสีแดงแล้วอะ สีฟ้า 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 โอเค โดน เอ๊ะ ผมจะไล่จับสีฟ้าคนนั้นให้ได้ เขาจุกเก่งจัง เอ๊ะ เอาเรียบร้อย ผมร่วง ผมจะไปจับแปะสีฟ้าคนนั้น อะ เอ๊ะ ผมยังไม่ร่วง อู้ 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 ผมจะพยายามไม่โดนลาวา ได้หรือไม่ อ่ะ ไม่ได้ เอ๊ะ ผมคิดว่าผมเริ่มปวดหลังมากแล้วนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน มันผ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ย เพราะผมกะว่าจะให้คลิปนี้ประมาณ เดี๋ยวผมดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ผมคิดว่าผมจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็ หมดเวลาของผมลงแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ อุ้ย มีโหมด ราชา ระเบิด แล้วก็โหมดอะไรวะนะอ่านชื่อไม่ออกเลยบ๊ายบายครับ